ลวดลายที่แสนงดงาม ประณีตบนต้นเทียนพรรษาที่ช่างเทียนได้บรรจงลงมือทำอย่างตั้งอกตั้งใจ เป็นการแสดงถึงศิลปะภูมิปัญญาท้องถิ่น อันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้มีการจัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา อันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่คนทั่วโลกต่างรู้จัก นอกจากงานประเพณีอันยิ่งใหญ่แล้ว จังหวัดอุบลราชธานียังได้ขึ้นชื่อว่ามีพระอริยสงฆ์พระเกจิอาจารย์ ที่พุทธศาสนิกชนผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกให้ความเคารพนับถือ อีกทั้งยังเป็นเมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีวัดเยอะที่สุดอันดับต้นๆของประเทศไทย และยังได้มีประเพณี ศิลปะ วัฒนธรรมที่สวยงาม ให้ได้สัมผัสได้ตลอดทั้งปี ซึ่งทั้งหมดนี้ขึ้นชื่อได้ว่ารวมอยู่ในอุบล เมืองสี่มหัศจรรย์ สี่แสง สี่อิ่ม สี่การพัฒนาประเทศ แสงเทียน แสงธรรม อิ่มตาและอิ่มใจ
จังหวัดอุบลราชธานีเป็นแหล่งกำเนิดของพระอริยสงฆ์หลายรูปนับตั้งแต่หลวงปู่เสากันตสิโล หลวงปู่มั่นโพธิทัตโต หลวงพ่อชาสุภัทโท จนกระทั่งในปัจจุบันก็มีอีกหลายรูปหลายองค์ ที่เป็นคุณูปการสำหรับจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้คือพระอริยสงฆ์ฝ่ายปฏิบัติ ส่วนพระอริยสงฆ์ฝ่ายปริยัตินั้น จังหวัดอุบลราชธานีของเราก็เป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีพระราชาคณะชั้นสมเด็จ รวมๆห้ารูปด้วยกันเอง แล้วก็นอกจากนั้นก็มีพระราชาคณะที่ถือว่าเป็นนักปราชญ์ ของความเป็นอุบลราชธานีคือเจ้าประคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันโทจันทร์ทางวัดชัยมงคลได้นำเอาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตไปประดิษฐานเอาไว้ที่ศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้นก็เนื่องด้วยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้นเป็นพระอริยสงฆ์ที่เป็นศูนย์รวมของพระนักปฏิบัติทุกรูปซึ่งเราก็ถือว่าข้อธรรมะของหลวงปู่มั่นนั้นสามารถนำไปปรับใช้ในสังคมในวิถีชีวิตในองค์กรต่างๆได้อย่างมากมายเรามีประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปัจจุบันได้ถือเอาเป็นแสงหนึ่งคือแสงหนึ่งก็คือแสงธรรมแสงที่สองก็คือแสงเทียนซึ่งก็ถือว่าเป็นงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของความเป็นอุบลราชธานีถือว่าเป็นต้นกำเนิดหลักของงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ซึ่งระยะทางการเดินทางมาของเราก็ร่วมๆหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าปีแล้วจังหวัดอุบลราชธานีของเราก็มีสิ่งที่ดีงามก็คือความเป็นอริยธรรมก็กำเนิดเกิดงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรม ก็เพราะว่ามีนักปราชญ์กลุ่มหนึ่งหรือมีหลักผู้ที่เป็นหลักชัยแม่เท้าของบ้านของเมืองกลุ่มหนึ่งได้มองเห็นการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นเด็กเป็นเยาวชน ค่อนข้างจะห่างไกล กับประเพณีดีๆสิ่งที่ดีงามซึ่งบรรพบุรุษของเราได้สรรสร้างเอาไว้ปรากฏว่ามันค่อยๆจะเลือนหายไปก็เลยมีความคิดกันว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรให้สิ่งดีๆงามๆเหล่านั้นน่ะ ให้คนรุ่นหลังก็คือเด็กเยาวชนเขาได้ซึมซับเขาได้เรียนรู้เราก็เอาประเพณีต่างๆทั้งสิบสองเดือนเอามาคัดแยกว่าเอ๊ะเราจะสร้างคุณูปการอย่างไร เราก็เลยได้งานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมเราก็ได้เดินทางมาตลอดระยะเวลาสิบสี่ปีปีนี้เป็นปีที่สิบห้าแล้ว
งานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมณ วัดชัยมงคลอำเภอเมืองอุบลราชธานีเป็นงานบุญเพื่อการศึกษาและเรียนรู้ที่ได้มีการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่มีมาแต่โบราณให้คงอยู่อย่างมั่นคงและเป็นการทำนุบำรุงสืบทอดพระพุทธศาสนาสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีในหมู่พุทธศาสนิกชนรวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีและเป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมอันดีงามสืบทอดต่อให้กับลูกหลานได้สานต่อสิ่งดีงามสืบทอดภูมิปัญญาบรรพบุรุษเป็นมูลมังมรดกที่แฝงไว้ซึ่งคุณความดีคุณธรรมระเบียบของสังคมจารีตอันดีงามความสามัคคีการแบ่งปันจะคงอยู่ชูช่อดอกอันสวยงามสืบต่อไป แสงเทียนแสงธรรมอิ่มตาอิ่มใจ อุบลเมืองสี่มหัศจรรย์สี่แสงสี่อิ่มสี่การพัฒนาประเทศ ธนชัยจึงเจริญทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสานรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี